สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านสมาชิกชมรมคนชอบการ์ตูนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ นับว่าพวกเราก็เดินทางมาเป็นช่วงระยะเวลาสักพักแล้วละฮะสำหรับการดูอนิเมะซีซั่น Winter 2025 เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับอนิเมะซีซั่นนี้ ชอบเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือมีความรู้สึกยังไงก็เล่ามาให้ฟังกันได้ ส่วนตัวผมเนี่ยดองไว้หลายเรื่องมาก แล้วก็ยังไม่ได้ดูด้วยนะ ก็อยากหาเวลาไปดูอยู่เหมือนกัน ผมก็แอบเสียใจอยู่เหมือนกันนะที่ยังดองเอาไว้หลาย ๆ เรื่องอยู่เลย นั่นแหละครับ ไว้ไปเคลียร์เรื่องที่ดองทีเดียว แต่ไม่มีเวลาให้เสียใจ นั่นก็เพราะว่าอนิเมะซีซั่นสปริง 2025 ลงสู่สนามแล้ว เวลาไม่เคยรอใครจริง ๆ ครับ เผลอแป๊บเดียวก็เปิดม่านเข้าสู่ซีซั่นใหม่ซะแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่พวกเราจะต้องเริ่มส่องเบิงและเล็งอนิเมะซีซั่นใหม่ที่จะดู ผม Fable IX ก็เลยไปเรียบเรียง 10 อนิเมะน่าดูซีซั่นสปริง 2025 มาเพื่อแนะนำเพื่อนๆ เผื่อมันจะช่วยเป็น guideline ให้สามารถเลือกดูอนิเมะซีซั่นนี้ได้ หรือถ้าจะดู 10 เรื่องทั้งหมดที่ผมแนะนำภายในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ ถือว่าดีเลยด้วยซ้ำไป นั่นแสดงว่าคุณก้าวเข้าสู่เส้นทางวิถีแห่งเซียนแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เช่นนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า 10 อนิเมะน่าดูซีซั่นใหม่สปริง 2025 by Fable IX จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง และจะมีเรื่องที่เพื่อนๆสนใจกันหรือไม่ เชิญรับชมรับฟังฮะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจู่ๆเมืองที่เราอยู่เป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต พบกับอนิเมะที่มีชื่อว่า เกาลูน อุบัติรักปริศนาลับ ในอนาคตมีการพัฒนาเมืองเกาลูนที่มีพื้นที่ที่จำกัด ให้กลายเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมในช่วงไทม์ไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มีหลาย ๆ อย่างผสมผสานเข้าด้วยกันอยู่ในเมืองเกาลูนแห่งนี้ เรื่องจะโฟกัสไปที่ชีวิตประจำวันของคุจิไรเลโกะวัย 30 ปีต้น ๆ ทำงานอยู่ที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ในย่านเกาลูน เธอตกหลุมรักคุโดฮาจิเมะ เพื่อนร่วมงานของตัวเธอ ซึ่งมีอายุน้อยกว่าเธอ 2 ปี แต่ทว่าเลโกะไม่มีความทรงจำในอดีตที่ผ่านมาเลย จนกระทั่งเลโกะเริ่มทราบถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนกับเธออย่างกับแกะกล่อง มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่เมืองเกาลูนแห่งนี้กันแน่ เป็นอนิเมะจากมังงะแนวไซไฟโรแมนติก ผลิตโดยสตูดิโอ RWO Animation เริ่มออนแอร์วันที่ 5 เมษายนนี้ เรื่องราวแห่งห้วงอารมณ์และความสัมพันธ์อันลึกลับในชีวิตประจำวันที่แสนจะดูธรรมดา แต่ทว่ามันกลับไม่ธรรมดา ใครที่ชื่นชอบอนิเมะธีมโรแมนติกผสมผสานเข้ากับความลึกลับ ไม่ควรพลาดครับ ที่สำคัญเรื่องนี้มีเวอร์ชั่นคนแสดงด้วยนะ ถ้าใครสนใจไปหาดูกันได้เลย เตรียมออกเดินทางไปพร้อมกับพวกเธอได้กับอนิเมะซัตสึทาบิ That Journey ซูซูกาโมริจิกะ นักเขียนมังงะมือใหม่ป้ายแดง ที่งานของเธอมักจะถูกปฏิเสธอยู่หลายต่อหลายครั้ง จิกะจึงหาไอเดียและพักผ่อนไปในเวลาเดียวกัน โดยการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เปิดโหวตผ่านโซเชียล และเดินทางไปยังสถานที่ตามผลโหวต เป็นอนิเมะที่ถูกดัดแปลงมาจากมังงะ แน่นอนธีมเรื่องแบบนี้ต้องเป็นอนิเมะแนวชีวิตประจำวัน comedy อยู่แล้ว ผลิตโดยสตูดิโอมากาเลีย เริ่ม on air วันที่ 7 เมษายนนี้ครับ สิ่งที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยก็คือ อาจารย์ผู้เขียนทำการเปิดโหวตผ่านบัญชีทวิตเตอร์และลงพื้นที่เดินทางไปท่องเที่ยวตามผลโหวตในสถานที่นั้นจริงๆด้วย แสดงว่าเราจะต้องได้เห็นสถานที่ที่อาจารย์เคยไปมาแล้วจริงๆในอนิเมะแน่ๆ เป็นเรื่องที่ผมสัมผัสได้ถึงมิตรภาพของเด็กสาวที่ผลิบานมากๆ และมันจะต้องมีการเดินทางที่สนุกสนานรอคอยพวกเราอยู่ สำหรับสายท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เพื่อนๆตัดสินใจไปเดินทางตามรอยอนิเมะก็เป็นได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจู่ๆเราพบว่าเหล่าน้องสาวที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกัน รักวาวุ่นในบ้านชิอุนจิ ห้ามแซวประโยคหลังนะ เรื่องราวเกิดขึ้นในครอบครัวชิอุนจิ ที่มีฐานะที่ร่ำรวย มีทายาทด้วยกันถึง 7 คน ชิอุนจิอาราตะ พี่ชายคนโตที่ยังโสดยังซิง ไม่มีแฟน จนวันหนึ่งอาราตะก็ได้ทราบความจริงจากพ่อของตัวเองว่า ตนไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันกับเหล่าน้องๆของเขา ทำให้ความสัมพันธ์ของเหล่าพี่น้องเริ่มค่อยๆเปลี่ยนไป อนิเมะจากมังงะแนว love comedy ผลิตโดยสตูดิโอโดกะโคโบะ เริ่ม on air วันที่ 8 เมษายนนี้ รักวาวุ่นในบ้านชิอุนจิ เป็นผลงานใหม่ของอาจารย์มิยาจิมะเลจิ เจ้าของผลงานเดียวกันกับสะดุดรักยายแฟนเช่า ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิดหรอก เจ้าของผลงานเดียวกันกับสะดุดรักยายแฟนเช่าครับ แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปไป เพราะของแบบนี้มันก็ต้องลองเปิดใจดูก่อนใช่ไหมล่ะฮะ ไม่แน่อาจารย์แกอาจจะแก้ตัวสำเร็จก็ได้ เอาเป็นว่าสาย rom-com ไม่ควรพลาดครับ มารอดูไปพร้อมกันเลยว่าภายในคฤหาสน์แห่งนี้ จะว้าวุ่นสักแค่ไหนกันเชียว และบทสรุปของอาราตะที่อยากจะมีแฟน แต่เมื่อเขากลับพบว่าเหล่าน้องสาวของเขาไม่ได้มีสายเลือดเดียวกัน สงครามกองอวยจึงบังเกิด ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบไหนกันนะ รอติดตามกันได้ในรักวาวุ่นในบ้านชิอุนจิครับ จะเป็นยังไง ถ้าวันหนึ่งเราโดนขอยกเลิกการหมั้นเพียงเพราะเหตุผลแค่ว่าทำตัวไม่น่ารักและสมบูรณ์แบบเกินไป นี่สินะ ที่มาของคำว่าดีเกินไป พบกับอนิเมะที่มีชื่อว่า เพราะสมบูรณ์แบบจนไม่น่ารัก สตรีศักดิ์สิทธิ์จึงถูกถอนหมั้นและขายไปอาณาจักรข้างเคียง นี่คนตั้งชื่อเรื่องเขาไปโกรธใครมาครับเนี่ย เรื่องราวของฟีเลีย เกิดมาในตระกูลสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาหลายต่อหลายรุ่น อีกทั้งเธอยังเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่เก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย แต่เธอกลับถูกมองว่าทำตัวไม่น่ารัก และสมบูรณ์แบบเกินไป หนำซ้ำยังถูกองค์ชายอันดับ2ยูริอุสขอยกเลิกการหมั้นเสียอย่างนั้น แล้วขายเธอแลกกับเงินจำนวนมหาศาลให้กับอาณาจักรข้างเคียง ที่กำลังทุกข์ทนเพราะไม่มีสตรีศักดิ์สิทธิ์ ฟีเลียจึงเดินทางสู่เส้นทางแห่งใหม่ พร้อมกับเตรียมใจมาอย่างดี แต่ดันได้รับการต้อนรับที่ดีอย่างคาดไม่ถึงจากผู้คนในเมืองแห่งนั้น อนิเมะจาก light novel แนวแฟนตาซีโรแมนติก ผลิตโดยสตูดิโอทอยกะ เริ่ม on air วันที่ 9 เมษายนนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าพอฟังเรื่องย่อแล้วก็ค่อนข้างเอียงว้าอยู่พอสมควร แบบขายง่ายๆกันอย่างนี้เลยเหรอวะครับ ที่เรื่องนี้มันน่าสนใจก็คือมันน่าติดตามเอาใจช่วยฟีเลียมากๆ แล้วก็อยากเห็นเธอได้ใช้ชีวิตที่ดีๆ พบเจอเรื่องราวที่ดีๆ ดังที่เธอสมควรได้รับ แต่อีกใจก็อยากเห็นฟีเลียเอาคืนองค์ชายอยู่เหมือนกันนะ มาคอยลุ้นมาคอยเอาใจช่วยฟีเลียไปพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องราวของปีศาจสีเทา อุมะมุสุเมะซินเดอเรลล่าเก อุมะมุสุเมะภาคนี้ สปอตไลท์จะส่องไปหาสาวม้ากินโจโอกุริแคปที่ฝึกฝนอยู่ในคาซามัสึเทรนนิ่งเซ็นเตอร์อะคาเดมี่ก่อนจะกลายเป็นสาวม้าในตำนานจนได้ฉายาว่าปีศาจสีเทา ที่ผ่านมาเธอต้องเผชิญหน้ากับการฝึกฝนสุดท้าทาย เพื่อเติบโตในเส้นทางการแข่งขันให้ได้ อนิเมะจากมังงะ แนวกีฬา เป็นภาคแยกของเกมอูมะมุสุเมะ ผลิตโดยสตูดิโอไซเกมพิกเจอร์ โดยจะแบ่งเป็น 2 part ด้วยกัน เริ่ม on air วันที่ 6 เมษายนนี้ครับ บอกได้เลยว่าสับทีนแตกดุเดือดแน่นอน ยิ่งสตูดิโอไซเกมพิกเจอร์รับไปทำด้วยแล้ว มันยิ่งทวีความเดือดเข้าไปอีก จะเดือดจะมันสักแค่ไหนนั้น เราก็ต้องมารอดูกันครับสำหรับอูมะมุสุเมะซินเดอเรลล่าเก สาวกคนชอบม้า เอ๊ะ แปลกๆแฮะ สาวกคนชอบสาวม้าดีกว่า ไม่ควรพลาดครับ เตรียมโยกหัวมันไปพร้อมกับพวกเธอได้เลยกับล็อกวะเลดี้โนทาชินามิเดชิเตะ เรื่องราวจะโฟกัสไปที่ลิลิสะ สาวที่ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา ที่พอเล่นกีตาร์ได้อยู่บ้าง แม่ของลิลิสะแต่งงานใหม่ทำให้เธอต้องมาอาศัยอยู่ในหอพักโรงเรียนสตรี ที่มีแต่พวกคุณหนูมาจากตระกูลที่มีฐานะ ลิลิสะต้องปรับตัวแบบผู้ดี ซึ่งนั่นมันทำให้เธอรู้สึกขัดใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วมันก็ยังพอมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง เมื่อเธอได้พบกับสาวสวยที่ตีกลองตามลำพังอยู่ในอาคารเก่า การพบกันของทั้งสอง มันก็ได้ทำให้เธอเริ่มแสดงความรู้สึกของตนผ่านการเล่นดนตรีร่วมกับคนอื่น อนิเมะจากมังงะ แนวดนตรีและชีวิตประจำวัน ผลิตโดยสตูดิโอบันไดเนมโคพิกเจอร์ เริ่ม on air วันที่ 3 เมษายนนี้ครับ ไม่ได้มีมาให้เห็นกันบ่อยๆอย่างแน่นอนครับสำหรับอนิเมะแนวดนตรี แล้วนี่ยิ่งเป็นในธีมโรงเรียนลูกคุณหนูด้วยแล้ว มันยิ่งดูน่าสนุกน่าตื่นเต้นไปกันใหญ่ คุณหนูกับดนตรีแนวร็อก พอคิดดูดีๆ แล้วมันเป็นการจับคู่ที่หายากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย สัมผัสได้ถึงบรรยากาศชีวิตประจำวันที่ไม่ธรรมดาได้เลย แล้วมันจะต้องเป็นเรื่องที่เกาอีกเรื่องหนึ่งแน่ๆ ถ้าใครที่ชื่นชอบอนิเมะแนวดนตรีอย่างเคองหรือโบจิเดอะร็อกด้วยแล้ว ยิ่งไม่ควรพลาดไปกันใหญ่เลยครับสำหรับล็อกวะเลดี้โนทาชินามิเดชิเตะ หลังจากที่ทุกคนคิดว่าเราได้สูญเสียนักดาบฝีมือดีอย่างเปาโลเกลัสจากการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ของเขาไปแล้วนั้น ทว่าเขายังไม่ได้ตุยเย่แต่อย่างใด แต่กลับมาเป็นอาจารย์สอนดาบอยู่ในชนบทนี่เอง เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้ว ปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกียนถึงเมืองกรุง เรื่องราวของเบลิวกาเดแนนละทิ้งความฝันไปเป็นนักดาบที่มีชื่อเสียงอยู่ในชนบท สอนผู้คนมาแล้วนักต่อนัก แต่เขากลับด้อยค่าตัวเองว่าตัวเองก็เป็นแค่คุณลุงบ้านนอกคนหนึ่งก็เท่านั้น จนอาริวเซียหนึ่งในลูกศิษย์ของตน ที่กลายเป็นผู้บัญชาการกองอัศวินแห่งราชอาณาจักรตั้งแต่อายุยังน้อย ได้มาเชิญชวนเขาให้ไปเป็นอาจารย์ เขาได้พบกับลูกศิษย์ของตัวเองอย่างมากมาย ที่ได้ดิบได้ดีจากตนในหลากหลายอาชีพ และก็ยังต้องการเรียนรู้จากเขาอนิเมะจาก light novel แนวแอคชั่นแฟนตาซี ผลิตโดยสตูดิโอพาซิโอเน่และฮายาบุสะฟิล์ม เริ่ม on air วันที่ 5 เมษายนนี้ เป็นเรื่องที่มี story ที่น่าสนใจมากๆ เพราะตัวเอกในหลาย ๆ เรื่องก็มักจะเป็นลูกศิษย์แล้วมีอาจารย์ใช่ไหมล่ะฮะ แต่เรื่องนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พระเอกเป็นอาจารย์แล้วก็ยังเป็นคนที่มีฝีมือ มีชื่อเสียงอีกต่างหาก เรามองในมุมมองของลูกศิษย์มาก็หลายเรื่องแล้ว คราวนี้เราก็ลองมามองในมุมมองของอาจารย์กันครับว่ามันจะเป็นอย่างไร เป็นเรื่องที่คาดหวังมากครับ หวังว่าเราจะได้เห็นการประจนภัยที่น่าตื่นตาตื่นใจ อีกทั้งการฝึกสอนของเบลิว ว่าเขาจะฝึกสอนเหล่าลูกศิษย์ที่ได้ดิบได้ดีของเขาไปแล้ว เขาจะมอบวิชาอะไรให้อีกนะ น่าติดตามมากครับสำหรับปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกียนถึงเมืองกรุง เพื่อนกันตลอดไปแน่นะ เธอกับฉันเพื่อนกันใช่ไหม ไม่ใช่ เรื่องราวเกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมต้นแห่งหนึ่งในชนบท หนุ่มสาวคู่หนึ่งสาบานว่าจะรักษามิตรภาพความเป็นเพื่อนต่อกันตลอดไป พวกเขากลายเป็นเพื่อนรักกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายความฝันอย่างหนึ่ง ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ย ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยตลอดระยะเวลาถึง 2 ปี อินุซึกะฮิมาริ สาวร่าเริงผู้ยังไม่พบกับความรักครั้งแรก และนาซึเมะยู หนุ่มเฉยชาผู้ที่หลงใหลในดอกไม้ แม้จะขึ้นม.ปลายปี 2 แล้ว ทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเพื่อนรักกันอย่างสบายใจในชมรมจัดสวนที่มีกันอยู่แค่2คน ทว่ามีเหตุการณ์พลิกผันให้ยูได้พบกับเด็กสาวผู้ที่เป็นรักแรกอีกครั้ง ในขณะเดียวกันนั้นฮิมาริก็เพิ่งได้เรียนรู้ว่าความรักคืออะไร ทำให้ความสัมพันธ์เพื่อนในอุดมคติของทั้งคู่ เริ่มผิดเพี้ยนไปจากเดิม อนิเมะจาก light novel แนว love comedy ผลิตโดยสตูดิโอ JC Staff เริ่ม on air วันที่ 4 เมษายนนี้ มาจนได้สำหรับโรแมนติกคอมเมดี้ในธีมโรงเรียน ที่จะมามอบความฟินให้กับเราเป็นแน่ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าดึงดูดก็คือ เรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ที่จะทำให้ทั้งคู่ต้องแหกกฎคำสาบานหรือไม่อย่างไร จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปแบบนี้ หรือจะผิดคำสาบานและเปลี่ยนสถานะเป็นอย่างอื่นกันนะ ที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือนั่นแหละครับ รักสามเศร้า จะเลือกเพื่อนสนิทที่รู้ใจ หรือเลือกรักครั้งแรกที่ตาตึง มารอดูไปพร้อมกันเลยครับ แต่ที่แน่ๆ ฟินหวานฉ่ำอย่างแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวของฮีโร่นอกกฎหมาย My Hero Academia Vigilante เรื่องราวของไฮมาวาริโคอิจิ ชายผู้ที่มีพลังอัตลักษณ์ที่ไร้ประโยชน์ อัตลักษณ์ของเขาไม่สามารถช่วยให้เขาสอบผ่านเป็นฮีโร่ตามความฝันของตัวเองได้ และแล้ววันหนึ่งเขาได้บังเอิญพบกับกลุ่มวิจิแลนเต็ดหรือก็คือพวกฮีโร่นอกกฎหมาย ที่รับงานจากพวกโปรฮีโร่ต่ออีกที เพื่อปกป้องผู้คนจากเบื้องหลัง และก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม เป็นอนิเมะจากมังงะภาคแยกของ My Hero Academia เหตุการณ์ก่อนภาคหลัก แนวแอคชั่น ผลิตโดยสตูดิโอโบนฟิล์ม on air วันที่ 7 เมษายนนี้ เป็นเรื่องที่กระตุกต่อมความอยากรู้สุดๆไปเลย แน่นอนว่างานเบื้องหน้าของพวกเหล่าฮีโร่ตัวเอกที่ต่อสู้กับวายร้ายตัวบิ๊กๆเพื่อปกป้องโลก มันย่อมสำคัญที่สุด แต่งานเบื้องหลังที่ต่อสู้เพื่อปกป้องผู้คนจากเบื้องหลัง มันก็สำคัญไม่แพ้กัน แต่พวกฮีโร่ที่มาปกป้องผู้คนจากโลกเบื้องหลังเนี่ย มันดันเป็นพวกฮีโร่นอกรีต แน่นอนว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่คนดีแบบเต็มร้อยสักเท่าไหร่หรอก ออกไปทางแนว anti-hero นิดๆซะด้วยซ้ำเราจึงจะอยากรู้ว่าไอ้ที่เขาเรียกว่าฮีโร่นอกกฎหมายเนี่ย เขาทำหน้าที่กันยังไง รวมไปถึงต่อสู้โดยใช้วิธีแบบใด ถึงสเกลพลังจะลดลงมาเมื่อเทียบกับเหล่าฮีโร่ตัวหลัก แต่มันไม่ได้ลดความน่าสนใจลงเลยสักนิดครับ กลับกันเลยคือเราจะได้เห็นในอีกมุมมองหนึ่งที่เจ๋งไปอีกแบบ สาวก My Hero Academia รวมไปถึงคนที่ชอบเรื่องราวของฮีโร่ต้องไม่พลาด เตรียมรับแรงกระแทกให้ดีสำหรับ Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX เรื่องราวของอามาเทยูซุริฮะ สาวน้อยวัยมัธยมปลายที่ใช้ชีวิตอันแสนสงบสุขอยู่ใน space colony ที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ เธอได้พบกับเนียง สาวน้อยผู้ลี้ภัยมาจากสงคราม ชีวิตของเธอเลยเข้าไปพัวพันกับการแข่งขันต่อสู้โดยการใช้ mobile suit ผิดกฎหมายอย่าง Clan Battle ยูซุริฮะใช้ชื่อการแข่งขันว่ามาชูขึ้นขับจีควัก และทุ่มเทให้กับการ battle อันดุเดือดนี้ ในขณะเดียวกันชูจิ เด็กหนุ่มนักบินและ mobile suit ปริศนา ที่ถูกกองทัพอวกาศตำรวจไล่ล่า ก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเธอ เป็น original อนิเมะภาคใหม่ของกันดั้มแนวสงครามแอคชั่น ผลิตโดยสตูดิโอคาร่าและซันไล เริ่ม on air วันที่ 8 เมษายนนี้ กระแสมาแรงเกินต้านมาก ๆ ที่กันดั้มภาคนี้มันพิเศษและเป็นที่ฮาฮือเลยเนี่ยก็คือ มีชื่อของอาจารย์ฮิเดอากิอันโนะผู้กำกับชื่อดังที่มีผลงานอีวานเกเลียนอันตาตึง ที่เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้ในฐานะผู้เขียนบท ร่วมกับคุณอิโนคิโดะโยจิ ซึ่งก็จะเรียกว่าสบายใจได้มันก็ยังไงอยู่ เพราะอาจารย์อันโนะจะเข้ามามีบทบาทบางส่วนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ แต่ยังไงก็รอดูผลงานเต็มกันว่ากันดั้มจีควักภาคนี้ จะออกมาถูกใจแฟนๆ มากน้อยเพียงใด และนี่ก็คือ 10 อนิเมะซีซั่นใหม่สปริง 2025 ที่ผมคิดว่าน่าสนใจจึงได้ทำการรวบรวมมาแนะนำให้แก่เพื่อนๆครับ แน่นอนว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมและเพื่อนๆใน Discord ของผมเอง ซึ่งมันมีอนิเมะอีกเยอะแยะเลยแหละครับที่มันน่าสนใจและผมไม่ได้หยิบมา ทั้ง Fire Force ซีซั่น3 Wind Breaker ซีซั่น2 คุณอาฮาเรนซีซั่น2 ขบวนการกำมะลอซีซั่น2 ก็เป็นอนิเมะภาคต่อล้วนๆ และผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักแล้วก็ไม่พลาดกันอยู่แล้ว จริงๆก็อยากเอามาใส่ใน 10 เรื่องในคลิปนี้ด้วยแหละครับ แต่พื้นที่มันดันไม่พอนี่สิ น่าเสียดายจริงๆ สรุปแล้วอนิเมะซีซั่นสปริง 2025 ผมมองว่ามันไม่ได้แห้งเลยนะ เป็นซีซั่นที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าติดตามสุดๆไปเลย มีอนิเมะหลากหลายแนว หลากหลายอารมณ์มาให้เพื่อนๆได้เลือกสรรรับชมกัน มีทั้งเรื่องที่รู้จักอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องที่เพิ่งมารู้จักจากซีซั่นนี้ก็มี ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ขอให้เพื่อนๆดูอนิเมะกันอย่างสนุกสนาน เวลาดูต้องเปิดไฟในห้องให้สว่าง และอย่าดูใกล้จอจนเกินไปนะครับ โอเค โดยรวมแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 อนิเมะซีซั่นใหม่สปริง 2025 มีอนิเมะเรื่องไหนที่เพื่อนๆสนใจแล้วรอคอยกันอยู่หรือไม่ หรือถ้ามีอนิเมะเรื่องไหนที่เพื่อนๆอยากแนะนำเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบขออภัยและชี้แนะผมด้วยนะ แล้วก็ต้องกราบขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ เพราะการ์ตูนมันเป็นมากกว่าการ์ตูน ผม Fable IX พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ